มาแล้วค่ะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี นะคะอาวันนี้เราพามาชมรถ Fortuner ค่ะ วันนี้พามาชม Fortuner มีมาคันเดียวเลยนะคะ รถหมดสัญญาเช่าของเรากับ Fortuner ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัวนี้เป็นขับสองค่ะ สองจุดแปด วี ค่ะ ตัวนี้เป็นดัมหลังนะคะ อ่ะมาเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะอ่ะเดี๋ยว พาชมภายในกันหน่อย แอร์แบบ อิสระนะคะแยกซ้ายขวาแบบอัตโนมัติ เกียร์ขั้นบันไดเบาะหนังค่ะเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงมีปุ่มรับสายวางสายนะคะออปชั่นของตัว Fortuner จัดเต็ม ก่อนหน้านี้เมื่อสักสองปีนะคะปีกว่าสองปีเรามี Fortuner ตอนนั้นปี สองพันสิบหก โอ้โห มีมากกว่า เก้าร้อยนะคะเกือบเกือบพันคันได้ แล้ววันนี้มานะคะมีมาคันเดียวตอนนั้นล็อตนั้นหมดสัญญาครบหมดแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองจุดแปด วี ตอนนี้ Sale เอ็มสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ไฟหน้าจะมีไฟ daylight ไฟดวงลูกแก้วใหญ่ๆเลย อ่ะพาชมเครื่องคันนี้รถเดิมนะคะดูแล้ว เดิมๆเลย ฝาเดิม เดิมเลยนะคะ อ่ะดู น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะตอนนี้รถทยอยมารถจอดอยู่ที่โกดังบางนาค่ะติดกับไบเทคบางนาเลยลูกค้าอยากมาดูรถที่นี่ใกล้ที่นี่ ดูได้ที่นี่เลยนะคะ วันนี้เรามาที่นี่เลย ด้านหลังนะคะเป็นไฟฟ้านะคะรุ่นนี้ยังเป็นไฟฟ้า ฝาหลังฝาเดิมนะคะ สามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะรถทุกคันเรา รถหมดสัญญาเช่าสามารถดูได้เลยว่ารถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบไหมนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวแล้วตอนไหนนะคะ รุ่นนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ ถ้าไม่พับเบาะนี่อันนี้นั่งเต็มนะคะ สามารถได้นั่งได้ถึงเจ็ดคนเลย แล้วก็ถ้าเราจะพับเบาะนะคะ ก็กว้างๆเลยค่ะด้านหลัง อเนกประสงค์มากๆเลย เบาะหลังนี่ไม่มีช้ำเลยนะคะ ถึงเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ แต่รถเข้าศูนย์ตามรอบเลย กระจกก็ของ โตโยต้า นะคะ สามารถมาดูรถได้นะคะที่โกดัง บางนาค่ะ ติดกับไบเทคบางนาเลย เปิด เก้าโมงเช้าปิด ห้าโมงเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็จันทร์ถึงศุกร์ลูกค้าสามารถมาดูรถได้นะคะ ด้วยความว่าที่นี่ยังใหม่อยู่ อาจจะยังไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากมาดูรถนัดเซลเอ็มได้เลยนะคะ อ่ะ มากับรถ TOYOTA FORTUNER เครื่อง สองจุดแปด ขับสองนะคะ สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้จัดไปค่ะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มาดูรถเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าอ่ะมาชมรถกันก่อน รถตู้ก็ยังมีรอลูกค้าอยู่นะคะ รถตู้เกียร์ออโต้ ตอนนี้ที่โกดังบางนานะคะ ยังมีเราทยอยเข้ามาเรื่อยๆ รถตู้ มีระบบ Cruise Control นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสองค่ะ ลูกค้ามาดูได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกดูรถไม่เป็นอยากพาช่างมาดูได้ไหมได้นะคะ ไม่มีปัญหาพาช่างมาดูได้เลย เพิ่มความมั่นใจนะคะ พามาดูได้เลยนะคะ รถมีริ้วรอยนะคะเซลเอ็มเก็บงานให้นะคะ งานดูแลทำความสะอาดสปาให้สวยๆก่อนส่งมอบเลยค่ะ อ่ะย้ำราคาอีกครั้งค่ะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีผ่อนตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ซื้อสดอ่ะลูกค้าถามว่าซื้อสด มีบวกแวตเพิ่มไหมไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้วนะคะราคานี้เรา รวมแวตให้แล้วเรียบร้อยนะคะราคานี้เลย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าอยากต่อราคามาต่อราคากันหน้างานนะคะ เราไม่ต่อกันทางโทรศัพท์หรือทางไลน์นะคะลูกค้ามาดูของก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาต่อราคาบอกโอ้โหลดกันเลยได้ไหมสามสี่หมื่นไม่ได้นะคะแต่เอ็มแจ้งก่อนเลยไม่ได้ จะได้ไม่ผิดหวังกันนะคะเราต่อราคากันเยอะๆไม่ได้นะคะเรา ของซื้อของขายค่ะดูรถก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะเรื่องราคา ถูกใจค่อยคุยราคากันค่ะ ดูหลังคากันหน่อย รถทุกคันนะคะสามารถตรวจสอบได้รถมีที่มาที่ไปรถยนต์มือเดียวเข้าศูนย์ตามรอบไม่มีกอไม้นะคะ โอเคอะประมาณนี้อะแถมวารันตีเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมนะคะหนึ่งปีนะคะแต่ว่าเรื่องโปรโมชั่นลูกค้ามาคุยกับ Sale เอ็มหน้างานนะคะเรื่องโปรโมชั่นว่ามีเพิ่มอะไรได้ส่วนแถมอะไรนะคะว่ากันเป็นเคส by เคสนะคะ โอเคค่ะก็ ประมาณนี้นะคะอาย้ำราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเดี๋ยวรอดูคลิปใหม่นะคะช่วงนี้ Sale เอ็มก็ทยอยอาจจะห่างหายกันไปหลายวันนะคะเนื่องจากว่า Sale เอ็มต้องไปตรวจท้องนะคะ คุณหมอ <laughs> ไม่ให้เดินเยอะนะคะแต่ว่าใจสู้อยู่แล้วคุณแม่ใจสู้ อยากขายรถค่ะมันคืออาชีพของเรา งานที่เรารักนะคะโอเควันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกันไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ